สวัสดีค่ะ พบกับ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับเซลล์น้องพูนค่ะ วันนี้แนะนำคันนี้เลยนะคะ Nissan Almera ตัว หนึ่งจุดสอง E Sportech ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ภายนอกเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ส่วนภายในเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ท้าย สาม จุด และสามารถเปิดฝากระโปรงกับรีโมทได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ เจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าใช้งานมาน้อยนะคะ สำหรับสภาพภายนอกภายในนะคะ ขอบอกเลยว่าทุกจุดเนี่ยนะคะ ผู้ใช้งานเก่าใช้งานมันได้เนียบมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้ขอบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ